ชนตรงชนตรงไม่ต้องอ้อมชนตรงชนตรงชนตรง
ไม่ดิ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 เอาเลยเอาเลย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  เหี้ยกล้วยบัดยิบ
ชนดิเอาอย่าช้าเร็วๆไม่ใช่ตัวห้อยชนเลยใครไม่ใช่ตัวห้อยไม่เก่งอะเข้าก่อนเลย
ไม่ดิไหวไม่ได้ตัดไหวไม่ได้ตัด ไหวไม่ได้
เฮ้ยบูบูบูเข้ามาวงนี้บูวงซ้าย
ต่อยต่อยต่อยไปโซ่ต่อยไปเลย
ต่อยกูดิสวนสวนไปเลยสวนเลยช้าสวนเลยช้า
โซ่ไม่ได้ช้าเจอมันเจอของ
ช้าต่อยเลยช้าช้าต่อยดีๆช้า
ไม่สวน
ช้าต่อยดีช้า
สวนนี่ก็แตกดิก็แตกดิ
รู้จักลูกเทวดาตั้งสาม
เออลังไปน้องเนี่ย
ไปช้าพี่ช้าเป็นอะไรช้าเป็นอะไร อะไรสวนนี่สวนนี่สวนนี่
ช้าช้าคนเลยช้าช้าหนู
ช้าเลย
ขวา
ไอ้เหี้ยกูไอ้ตัดออกไปใครจะแรงมึงไอ้เหี้ยควายเหี้ยไอ้เหี้ยตัวถ่วงไอ้ตัดเหี้ยคุย
ล่วงไปดิเฮีย
จ่อไอ้เหี้ย
กลางไปตรงกลาง
โอเคลงกลางตายตายเลยตายเลยตัด
มาอุ้ยเหี้ยไม่ต้องมาไม่ต้องมา บอลไปตรงกลางบอลไปตรงกลางบอลไปตรงกลาง
ไหวเปล่าไหวเปล่า
ออกไป
ไหวเปล่า
กูตาย
อะไรอะไร ไม่ไหวอะไรอะไร
มันมันลุมกูหกสิบตัวมันลุมกูต่อยปันเรื่องเยอะ